สวัสดีครับ ครับ ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับนะฮะวันนี้ ผมพร้อมคณะกรรมการทั้งหมดนะครับนะของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับนะโดยเฉพาะ มีประธานที่ปรึกษาหลักนะครับก็คือท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญนะครับนะซึ่งท่านได้ ขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็การทำงานนะครับนะของสมาคมชาวปักษ์ใต้บ้านเรานะครับนะมาอย่างยาวนานนะครับนะวันนี้ท่านก็ได้กรุณานะครับเมตตาให้ผมมารับช่วงต่อนะครับซึ่งท่านก็ยังดูแลอยู่โดยใกล้ชิดนะครับนะวันนั้นวันนี้ ในการจัดศึกมวยมหากุศลในวันนี้นะครับนะก็มีวัตถุประสงค์สำคัญนะครับนะก็คือเพื่อจะจัดหนึ่งนะครับก็คือให้ ชาวใต้เรานะครับแล้วก็ คนใต้ที่อยู่ใน ภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะในภาคกลางนะครับได้เข้ามา มีโอกาส ชม มวยคู่สำคัญนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือนำรายได้นะครับนะเข้ามาพัฒนาปรับปรุงนะครับสมาคมชาวปักษ์ใต้เราที่นี่ ผมก็ต้องกล่าวเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึง ภาคนะครับนะผมก็ต้องกราบเรียนว่า ภาคใต้เราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่น มากที่สุดนะครับต่อนะฮะจากบรรพบุรุษหลายๆช่วงนะผ่านมาทางท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราในส่วนของคณะกรรมการนะครับก็ได้หารือแล้วนะครับวันนี้สิ่งสำคัญที่เราจะเดินหน้าไปข้างหน้าต่อนะครับนะเราต้องทำสถานที่เราให้ เป็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นที่อบอุ่นนะเป็นที่สำหรับคนใต้ เดินทางมาแล้ว สามารถพักนะสามารถแวะมาได้นะครับสามารถเป็นที่นอนได้นะครับวันนี้ก็จึงเป็นที่มาที่มาของวัตถุประสงค์การนำรายได้นะครับทั้งหมดนะครับนะเข้ามาในการพัฒนา ในการ บูรณะนะครับสมาคมชาวปักษ์ใต้เรานะครับนะเพื่อจะให้สถานที่เหล่านี้เนี่ยนะครับ มีความเรียบร้อยนะครับมีความสง่างามนะครับดุจดังในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับนะแล้วอีกส่วนหนึ่งแล้วเราก็มองว่าในการจัดกิจกรรมหลายๆครั้งนะครับนะผมเองก็พยายามที่จะ ให้ทุกส่วนเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในพื้นที่ของสิบจังหวัดภาคใต้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มองว่า มีหลายท่านนะครับที่อยากมีส่วนร่วมแต่เขาไม่มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็หารือกับคณะกรรมการรวมถึงท่านผู้ใหญ่ของสมาคมก็คือท่านพลเอกสุนทรไส้ขวัญนะครับนะเราก็พยายามที่จะ ลงลึกนะไปถึงอำเภอไปถึงตำบลไปถึงจังหวัดนะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยเขามีส่วนร่วมในสมาคมชาวปักษ์ใต้ นะครับนะวันนี้ผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับนะเพราะว่าหลายท่านที่ไม่เคยมาเนี่ยวันนี้เขาเข้ามานะครับนะเมื่อเขายิ่งเข้ามาเนี่ยนะผมเองในฐานะรับหน้าที่ประธานนะครับก็ต้องยิ่งทำให้เขามีความมั่นใจ นะครับว่า ในสมาคมเนี่ยเราจะต้องดูแล ลูกหลานดูแลเรื่องการศึกษานะครับ ในดูแล ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับนะที่จะทำให้ ภาคใต้เราเนี่ยนะมีความเป็น ปึกแผ่นแน่นแฟ้นนะครับคนใต้เนี่ยมีสโลแกนว่าคนใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วม งานเปิดพิธีในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ท่านยืนยันแล้วนะครับ เรียนท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขันท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนทุกท่านสื่อมวลชนและพี่น้องภาคเอกชนทุกภาคส่วนภาคธุรกิจที่มาร่วมกันวันนี้ผมในนามโอมขวัญชัยบุญสุวรรณประธานจัดการแข่งขัน นะครับถือว่าครั้งนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับไม่ใช่งานของผมคนเดียวแต่เป็นงานของสมาคมชาวปักษ์ใต้ ซึ่ง ที่ท่านนายกนะครับท่านประธานอำนวยการได้กล่าวไปแล้วสมาคมชาวปักษ์ใต้ของเราตั้งมานานมากนะครับเก้าสิบสามปี แล้วมาช่วงหนึ่งช่วงที่ได้สร้างสมาคมขึ้นมาซึ่งพี่น้องสมาชิกก็ได้รับทราบแล้วตั้งแต่ท่านพลตำรวจเอกมนัส ครุฑไชยยันต์ นะครับรองอธิบดีกรมตำรวจสมัยนั้นท่านเป็นคนริเริ่มสร้างและก็ได้กราบเรียนเชิญพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษมาวางศิลาฤกษ์และเปิด นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สมาคมของเรา ก็ ไปตามฤดูกาลไปตามเหตุและผลอาคารดังกล่าว ก็ได้ทรุดโทรมไปตามกาล
ชูเจริญดาบรันสารคามกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินคู่ที่ชกในน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับครับคู่ที่สามเป็นการสายครับเป็นคู่ที่คนมวยอยากดูมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในช่วงที่สองนะครับเป็นการถ่าย
ราชูปถัมภ์ในวันนี้นะครับนะฮะ วัตถุประสงค์สำคัญก็คือการที่เราจะตั้งใจที่จะพัฒนานะครับสมาคม ที่ตั้งตรงนี้สมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับ ซึ่ง วันนี้บรรพบุรุษนะครับนะได้ก่อตั้งมาเราต้องยอมรับว่าสมาคมชาวปักษ์ใต้เราเนี่ยนะครับก่อตั้งมายาวนานถึงเก้าสิบสามปีนะครับวันนี้ตัวสมาคมเนี่ย เรายอมรับว่าทรุดโทรมไปเยอะนะครับเพราะนั้นก็มีภาคใต้นะครับชาวใต้เนี่ยทั้งสิบจังหวัดเนี่ย ก็มีความร่วมใจกันนะครับแล้วก็ ร้องขอให้ คณะกรรมการสมาคมเนี่ย ดำเนินการเรื่องการการปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับการตกแต่งนะครับต่างๆบริเวณโดยรอบนะครับแล้วก็จัดระบบนะครับเพื่อจะให้ สมาคมชาวปักษ์ใต้แห่งนี้นะครับนะเป็นที่ยึดรวมจิตใจนะครับแล้วพร้อมทั้งเป็นที่พักนะของ เด็กใต้เรานะครับลูกหลานนะครับที่เดินทางมากรุงเทพแล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยจะได้มาพัก ที่นี่ได้ชั่วคราวนะครับนะรวมถึงในการจัดกิจกรรมต่างๆของชาวใต้เรานะซึ่งมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน อีกส่วนแล้วเนี่ยการจัด มวยทั้งแปดคู่นะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทาง บริษัทเพชรยินดีนะครับนะโดยคุณวิรัตหรือเสี่ยเนาเรานะโดยคุณโบ๊ทหรือคุณณัฐเดชนะครับนะซึ่ง ได้ให้ความ สนับสนุนเราเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับนะวันนั้นวันนี้ในศึกมวยทั้งแปดคู่เนี่ย ต้องยืนยันว่าไม่ต้องไปหาดูที่ไหนนะครับยี่สิบแปดเนี่ยให้มาดูได้ที่นี่นะครับนะเพราะยืนยันว่าแปดคู่เนี่ยเป็นมวยคู่เอกทั้งแปดคู่นะครับนะก็จะทำให้เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวใต้เราเนี่ยได้มาพบปะกันมีความสามัคคีนะครับนะซึ่งเรามีความ ผูกพันกันแน่นแฟ้นวันนี้สมาคมชาวใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับนะก็เป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็จะทำให้สิบสี่จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในการจัดมวยนะครับนะผมก็นอกจากชาวใต้เราแล้วนะครับนะวันนี้ ในงานเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งภาคกลางภาคเหนืออยู่ที่นี่นะครับนะก็เชิญชวนประชาชนชาวไทยนะฮะ ทั้งประเทศนะครับหรือที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับภาคเหนือภาคอีสานต่างนะครับถ้าท่านมีโอกาสนะเรียนเชิญ มาชม คู่มวยเอกนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับนะแล้วก็ ท่านจะเห็นได้ชัดเจนว่า ทุกคู่เนี่ยท่านมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับนะแล้วผมเองก็จะอยู่คอยดูแลนะจนกระทั่งเสร็จงานนะครับ
เอาผู้บริหาร